ถ้าคุณนะมีมีไอเดียว่าคือ ความรู้ที่กูจะได้อย่างเดียว คือการแค่กูไปนั่งท่องจำอะไรบางอย่าง หรือเราต้องไปนั่งเรียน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 อะไรบางอย่าง เราจะไปสู้คนอื่นได้ไงวะ มันไม่ใช่นะครับ จริงๆ มันมีสิ่งที่เรียกว่ามหาปัญญาแห่งจักรวาล infinite intelligence ภาษาอังกฤษเรียกว่า infinite intelligence คือความ ไม่ใช่ เอ ไอ นะ แต่ว่ามันคือคล้ายๆความปัญปัญญาที่มันแบบไม่มีขีดจำกัดอะ infinite infinity ภาษาไทยใช้ว่าอะไร infinite
ไม่มีจำกัด ไม่มีวันสิ้นสุด
ใช่เหรอ เอ้ยมีคำสวยกว่านั้น มีคำสวยกว่านั้นมีบ้าง infinite intelligence ปัญญาไร้ขีดจำกัด เป็นปัญญาที่แบบมหา มหาศาลอะเหมือนคุณพยายาม ถ้าคุณพยายามท่องจำ Google คุณจะท่องไม่ได้อะ มันเหมือนอย่างนั้นเลยคือคุณสามารถที่จะไป ดาวน์โหลดข้อมูลอะไรก็ตามโดยที่คุณยังไม่ได้ไปนั่งท่องจำไปนั่งไม่ได้เรียนแต่คุณรู้ด้วย sense อะไรบางอย่าง ที่เขาเรียกว่า six sense วันนั้นข้อแรกที่ผมจะให้วันนี้คือ six sense สัมผัสที่หก ซึ่งคนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกรู้หมด เรื่องนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยเรื่องนี้ไม่ได้เอาอะไรที่มันจับต้องไม่ได้มาคุยกัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกรู้เรื่องนี้หมดเรื่องของสัมผัสที่หกเรื่องนี้นะครับผมสัญญาวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องแรกเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ย เหนือชั้นอะพูดง่ายๆคือ คนอื่นแม่งทั้งท่องจำจนหัวแตกเรียนจนหัวแตกเรียนจนหัวแต่ว่า ความรู้ไม่สู้คุณไม่ได้ โอเคแต่คุณไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งไม่จำเป็นต้องเรียนสูงแต่คุณมี six sense พูดง่ายๆคือคุณเข้าเข้า Google ได้ตลอดเวลาพูดเปรียบเทียบอะ เปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบ โอเค แบบ A แบบ A คือคนทั่วคนทั่วไปในโลกมันเขาคิดว่าปัญญาจะเรียนจะทำอะไรต้องเรียนรู้อย่างเดียวต้องเรียนรู้คือไปนั่งท่องจำไปนั่งศึกษาไปนั่งนั่ง study พูดง่ายๆคือเขาคิดเหมือนกับว่า เขาจำเป็นจะต้องไปอ่ะเอาข้อมูลมาเอามาใส่ในฮาร์ดไดรฟ์ของตัวเองเหมือนสมองของตัวเองเป็นฮาร์ดไดรฟ์ใช่ไหมฮาร์ดไดรฟ์ที่มันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเอาสมองของตัวเองมาใส่ฮาร์ดไดรฟ์มันมีจำกัดใช่ไหมสมมติมีสองเทราไบต์มีสองเทราไบต์จำกัดกูก็ยัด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 เข้าไปเหลียวก็เต็ม แต่ คนบางคนใช้ทั้งชีวิตแบบนั้น แต่คุณไม่รู้ใช้ทั้งชีวิตไม่รู้ว่าจริงๆกูแม่งมีไม่รู้กี่เทราไบต์อ่ะกี่ trillion เทราไบต์กี่เยอะแยะไปหมดเขาสามารถจูน เข้าถึง Google ทั้ง Google ได้เลยแต่บางคนไม่เคยใช้ ไปนั่งท่องจำกับผีกหนึ่งของ Google เข้าใจป่ะคนที่เรียนสูงหรือเน้นการเรียนอย่างเดียวจะไม่เข้าใจเรื่องนี้สิ่งที่ผมสอนคือการจูนตัวเอง จูนตัวเองกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้แหละจะสอนเรื่องนั้น และก็จะมาสอนเรื่องของการขั้นตอนการหาเงินด้วยขั้นตอนการสร้างเงินที่ เจ๋งที่สุดจะเล่าให้ฟังว่า เออ ผมฟังอ่ะวันนี้แบบกระโดดแทมโพลีนไปนะตื่นเช้ามาก็กระโดดแทมโพลีนแล้วก็ฟังอับราฮัมฮิกส์ อับราฮัมฮิกส์ อ่าข้อแรก ข้อแรกนะวิธีการได้ความรู้แบบเร็วที่สุด ได้ความรู้แบบเร็วที่สุดทำไง คนส่วนใหญ่เน้นจำคนส่วนใหญ่เน้นท่องจำหลักสูตรของส่วนใหญ่เน้นท่องจำ เเวลาเราตั้งแต่เรียนมาแล้วเราจะเน้นท่องจำใช่ไหมว่าโอ้โหต้องจำโน่นจำนี่ให้แม่นๆแล้วผมไปเห็นอาจารย์ของผมเนี่ยอาจารย์ของผมลอรินมาเซลใช่ไหมเขาแบบ เฮ้ยทำไมเขาจำทุกอย่างแม่งแบบเหมือนธรรมชาติเลยว่าแม่นชิบเป๋งเลยจำโน้ตทุกตัวได้จำเบอร์โทรศัพท์อะไรได้หมดเลยโอ้โหแบบจำเหมือนกับแม่งสมองสมองเรียกว่าเป็น photographic memory ภาษาอังกฤษเรียกว่า photographic memory คือเหมือนกับ photograph เหมือนกับเหมือนกับเอ่อ ถ่ายรูปอะทุกทุกความจำเหมือนกับถ่ายรูปจนมาเข้าใจอับราฮัมฮิกส์อับราฮัมฮิกส์เป็นผู้นำจิตวิญญาณที่สอนเรื่องกฎแรงดูดที่ดังที่สุดของโลก ผมก็รู้วิธีการอธิบายกับพวกคุณละอ่ะยกตัวอย่าง สมมุตินะ นี่ข้อหนึ่งนะจงใช้ สัมผัสที่หก ข้อหนึ่ง ถ้าอยากก้าวหน้ากว่าใครในโลกนี้ จงใช้สัมผัสที่หก คนยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกใช้แบบนี้ทุกคนชัวร์ ไม่งั้นเขามาท่องจำทำไมบางคนท่องจำได้เยอะกว่าคนนึงเป็นทำไมมีคนมีความรู้มากกว่าคนนึงตั้งเยอะตั้งแยะเป็นสิบสิบเท่าเป็นร้อยเท่า ทำไมบางคนเอ่อแล้วบางคนมีมีความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยร้อยเท่าทำไมทำไมบางคนแบบใช้ทั้งชีวิตประสบความสำเร็จไม่ไม่เท่าไหร่ทำไมคำตอบหนึ่งอย่างเลยคือ six sense สัมผัสที่หก แล้วสัมผัสที่หกคุณจูนกับมันได้เท่านั้น คุณไม่ใช่ไปนั่งท่องจำมันคุณไม่ใช่ไปกราบไหว้มันคุณจูนกับมันได้เท่านั้น ทำยังไง สัมผัสที่หกคือดังนี้ ถ้าอยาก เป็น top ของคนอะ top เป็นยอดมนุษย์ถ้าอยากเป็นยอดมนุษย์ คุณต้องใช้สัมผัสที่หก ถ้าอยากจะเป็นทั้งทั้งชีวิต คนอื่นไม่ใช้ทั้งชีวิตเนี่ย สำเร็จได้ บางคนเนี่ยคุณยกตัวอย่าง ดรอัลเบิร์ตชไวเซอร์เป็นฮีโร่ของผม ดรอัลเบิร์ตชไวเซอร์เนี่ย เป็นแพทย์ ชาวเยอรมันได้รับรางวัลโนเบลสาขาสาขาสันติภาพเป็นด็อกเตอร์สามสาขา แล้วก็ได้รางวัลโนเบลแถมทั้งชีวิตไปอยู่ช่วยคนแอฟริกา ไปทำโรงพยาบาลในแอฟริกา แล้วก็ยกคนยกย่องทั่วโลกทำไมคนคนนี้แม่งทั้งทั้งชีวิตเดียวประสบความสำเร็จเท่ากับหลายคนประสบความสำเร็จห้าชีวิตสิบชีวิตสิบทำไม มันไม่ใช่ต้นทุนทางชีวิตนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่คุณก็อาจจะบอกว่าโอ้ถ้าคนที่เกิดแอฟริกาจะทำยังไง มีนะคนที่เกิดแอฟริกาในความยากจนแต่แต่แต่ ขึ้นไปประสบความสำเร็จ มากกว่าคนอื่น ไปเป็นถึงขนาดเรียนก็เป็นด็อกจบด็อกเตอร์ที่อเมริกา มันต้องมีความฝัน แต่เอาเรื่องนี้ก่อน Six Sense สัมผัสที่หก อ่ะจะเล่าให้ฟัง ถ้าอยากเป็นยอดมนุษย์ต้องใช้สัมผัสที่หก ถ้าคุณอยากเป็นคนเหนือคนพูดง่ายๆคนเหนือคนยอดมนุษย์คืออะไรคนเหนือคน เออใช้คำนี้ก็ได้สรุปใหม่ข้อหนึ่งถ้าอยากเป็นคนเหนือคน ใช้สัมผัสที่หก คืออะไรอันนี้นโปเลียนฮิลนะนโปเลียนฮิลที่เขียนหนังสือ Think and Grow Rich หรือ หนังสือชื่อว่า Think and Grow Rich คือคิด ผมแปลมาเป็น ชื่ออะไรนะ
ความรวยนั้น
คำรวยนั้นฟรีนโปเลียนฮิลเนี่ยไปสัมภาษณ์คน สองถึงสามร้อย คนที่สำเร็จที่สุดของอเมริกา เขาสรุปมาได้เลยนี่เป็นหนึ่งในบทนั้นเลย หนึ่งในสิบสามข้อแห่งความสำเร็จ ก็คือสัมผัสที่หก แล้วนี่นี่สิบปีสิบกว่าปีที่แล้วนะเว้ยเอ้ยไม่ร้อยเกือบร้อยปีที่แล้วที่นโปเลียนฮิลทำเรื่องนี้ขึ้นมาตอนนั้นคนก็คิดว่ามึงเพ้อเจ้อป่ะเนี่ย เอ่อสัมผัสที่หกมันจับต้องไม่ได้ไงคนส่วนใหญ่ก็เน้นคือท่องจำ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 เรียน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 ทำงานหนักทำงานหนักทำงานหนักแต่เขาไม่รู้หรอกกูต่อ connect Google กูก็จบแล้วเข้าใจป่ะไอ้พวกทำงานหนักคือพยายามท่องจำเนื้อหาทั้งหมดใน Google แต่คุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือกูกู อะไร ฉัน ฉันต่อกับ Google เสร็จแล้วก็ถามมันคำถามที่ใช่พอ นี่คือหน้าที่คุณ วันนี้ผมไปฟังอับราฮัมฮิกส์นะครับอับราฮัมฮิกส์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย มีคนคนหนึ่งเนี่ย ก็ถามบอกว่า ถามอับราฮัมฮิกส์บอกว่าเนี่ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ที่มนุษย์เราเนี่ย ฟังดีๆนะนี่เริ่มแล้วนะ เป็นไปได้ไหมที่มนุษย์เราอะ สามารถ ที่จะเรียนรู้ ในหัวข้อบางเรื่อง โดย ไม่ต้องไปนั่งเรียนรู้ท่องจำเหมือนกับในโลกที่เราเข้าใจกันคือต้องไปนั่งศึกษาค้นคว้าท่องจำ อับราฮัมฮิกส์ตอบว่าใดรู้ไหม yes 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 แกได้ยัง yes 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 มันชัวร์มากเขาชัวร์มากเขารู้ว่ามันเป็นไปได้ว่ามันก็คือทำกันแบบนั้นจริงๆทำไมบางคนทำไมคนแบบ นักประดิษฐ์ ทำไมเอดิสันหรืออะไรมี sense บอกว่าโอเคอันนี้มันทำได้ทำไมทำไมเบนจามินแฟรงคลินถึงนึก sense บอกว่าเออมันน่าจะมีไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะไอ้ตรงไอ้ไฟฟ้าอยู่ตรงเมฆเนี่ยทำไม sense บางอย่างของคนเหนือคนบางคนถึงจะได้ เหมือนกับรับรู้ว่าเออมันมันในโลกนี้มันมีแบบนี้ด้วย แล้วจริงๆเราทุกคนก็ทำผมผมมีประสบการณ์ลูกศิษย์กับผมก็หลายคนก็มีประสบการณ์แบบนี้มันไม่ต้องเป็นถึงขนาดเรื่องที่เปลี่ยนโลกอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของบางเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยตรงนี้กูน่าจะซื้อขึ้นมาเฮ้ยตรงนี้กูน่าจะตรงนี้แหละกูว่าใช่คนนี้แหละกูว่าใช่คนนี้มันเป็น sense แบบนี้เวลาคุณตัดสินใจอะไรบางอย่างมันเป็น sense แบบข้างในคุณเคยเป็นหรือเปล่าล่ะว่า คนนี้กูรู้สึกไม่ดีกับคนนี้ไม่น่าจะคนนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะไปด้วยกันได้ไม่น่านำมาเป็น partner ในธุรกิจคนนี้ไม่น่าไปซื้อของกับเขาคนนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะเอ่อเอ่อ ร่วมธุรกิจกัน มันจะมี sense อะไรแบบนี้นะครับ
อะไร
ก็เอ่อต้องเล่าให้ฟังผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ เดี๋ยวจะเอาไปเอาไปนั่นด้วยก็คือมี conductor คนหนึ่ง conductor ดังคนหนึ่งเนี่ย conductor ดังคนหนึ่งคนที่ดังมากเสร็จแล้วก็กำลังจะจ้างจ้าง จ้าง จ้างผู้ช่วยจ้างผู้ช่วยนี่ก็คือใครได้เป็นผู้ช่วยนี่ คือมีอนาคตอ่ะคือใครได้เป็นผู้ช่วยเขามีอนาคตดังอ่ะโอเคแล้วเสร็จแล้วก็ไอ้ผู้ช่วยคนนั้นน่ะ ตอนดังแล้วมันมาเล่าเรื่องเนี้ยเขามันดังเขาชื่อเลนนาร์ดเบิร์นสไตน์ดังมาก แต่ตอนที่เขายังหนุ่มเนี่ยเขากำลังหางานไงแล้วเขาไปตามไอ้ผู้ผู้ conductor คนดังคนนี้แล้ว conductor คนดังคนนี้มันก็ เจอหน้ากันหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็บอกพรุ่งนี้มึงมารับผลว่ามึงจะได้รับหรือเปล่าเหมือนผมอะผมก่อนนิดหน่อยอะพรุ่งนี้มารับผลว่าจะได้จะได้งานหรือเปล่า เสร็จแล้ววันต่อมาก็โอเคมึงได้งาน เมื่อคืนกูเหมือนกับได้รับจูนกับจักรวาลพระเจ้ามาบอกกูบอกว่ากูควรจะเอามึง ไอไอเลนเนอร์เบิร์นสไตน์ไอไอไอลูกน้องคนเนี้ยสมมติว่าเขาเป็นนิดหน่อยเขาเขาบอกว่า กูอยากจะรู้จังเลยว่าเขาต่อสายตรงกับพระเจ้ายังไงวะ อับราฮัมฮิกส์บอก เขายกตัวอย่างว่า เวลาคุณถามตัวเองนะ ยกตัวอย่าง คุณสามารถดาวน์โหลด อ่า จริงๆไอ้คนถามอะผมนึกออกได้ละ จริงๆคนถามบอกว่าเป็นไปได้ไหมคนถามอับราฮัมฮิกส์นะบอกว่า เป็นไปได้ไหมที่มนุษย์เนี่ยจะดาวน์โหลดข้อมูลหรือดาวน์โหลดความรู้ ลงมาเลย โดยไม่ต้องไปนั่งเรียนโดยไม่ต้องไปนั่งจำ อับราฮัมฮิกส์ก็ตอบว่า yes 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 อะไรนะใช่ไหมเขาใช้คำว่าดาวน์โหลดมันถึงไปลิงก์อีกต่ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งว่า เอสเตอร์ฮิกส์เอสเตอร์ฮิกส์ก็คือ ผู้หญิงที่มา ผู้หญิงที่เป็นคนพูดแทนอับราฮัมฮิกส์โอเคป่ะผู้หญิงที่เป็นพูดแทนอับราฮัมฮิกส์คนนี้ก็บอกว่ามีครั้งหนึ่งเขาก็ไปดาวน์โหลด ข้อมูล จากอินเทอร์เน็ต พยายามจะดาวน์โหลดพยายามดาวน์โหลดอะไรจากเว็บไซต์อันหนึ่ง แต่เขาดาวน์โหลดไม่ได้ เพราะว่า ไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Key คือคำนี้ คุณดาวน์โหลดไม่ได้ ถ้าคุณไม่ได้เชื่อมต่อ คุณดาวน์โหลดข้อมูลจากปัญญามหาปัญญาที่ไม่มีขีดจำกัดและคุณดาวน์โหลดไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลที่บางคนแม่งตื้อตลอดชีวิตบางคนใช้ทั้งชีวิตนึกว่ากูมีแค่สองกิกอยู่ในหัวแล้วกูต้องท่องจำมันแล้วถ้ากูเอาจำถ้าคุณเคยคิดแบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวกูเรียนภาษาภาษาเดียวแล้วกูเรียนภาษาที่สองนี่กูไม่วุ่นตายวะไม่ตีกันตายวะเนี่ยกูต้องเอาภาษาแรกออกไปก่อนไหมแล้วกูค่อยเอาภาษาที่สองใส่เข้ามา นึกออกปะเขาคิดว่าความจำไม่มีจำกัดไว้อยู่ในนี้ ไม่ใช่ ดาวน์โหลดเอ่อ อับราฮัมฮิกส์บอกว่า ก่อนคุณจะ ได้ข้อมูลต่อเชื่อคุณอยากจะได้ข้อมูลอะไรก็ตามไป sense อะไรต่างๆในโลกนี้ที่คุณจะได้แก้ปัญหาอะไรยิ่งใหญ่มีจินตนาการล้ำเหลือล้ำเหลืออะไรเขาเรียกเหลือล้น คุณจะต้องทำอะไรก่อน ก่อนคุณจะดาวน์โหลดอะไรเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตคุณต้องทำอะไรก่อน เชื่อมต่อ เวลาคุณเชื่อมต่อมนุษย์เชื่อมต่อกับจักรวาลทำยังไง จากจักรวาลคือที่มาของเราซอสของเราเชื่อมต่อทำยังไง เชื่อมต่อโดยการ relax อธิษฐานนั่งสมาธิ หรือว่าทำอะไรที่มันเพลิดเพลินมีความสุข นั่น คือวิธีการเชื่อมต่อ พูดง่ายๆคือถ้าคุณเครียดคุณต่อไม่ได้ถ้าคุณถ้าคุณมีความสุขคุณอยู่ในห้วงที่กำลังต่อเชื่อมแล้วคุณทำอะไรที่เพลิดเพลินคุณกำลังอยู่ใน ห้วงที่เชื่อมแล้วคุณทำอะไรที่มันสงบใจคุณกำลังอยู่ในเชื่อมเชื่อมกับจักรวาลแล้วนี่เป็นเหตุผลที่คนต้องนั่งสมาธิเพราะคุณจะได้ทุกวันคุณจะได้จูนเชื่อม กับจักรวาลกับปัญญามหาปัญญาตลอดเวลาทุกวัน นะครับผมแนะนำตอนเช้า อืม
ที่คุณกำลังสงสัยว่าแล้วที่อาจารย์บอกว่าจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ยังไง
อืม อืม
ต้องแผ่นนี้ ต้องเล่มนี้
ใช่
อันนี้มี สี่อัน บอกเลยว่าจะเป็นวิธีที่คุณจะสามารถเอา เขาเรียกว่าอะไร มหาปัญญาที่อยู่ในข้างบนอะ
ใช่ ใช่
มาใช้ แล้วบางทีคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์มีไอเดียใหม่ๆตลอด่
ใช
ทำไมเอ่อเราหาอะไรทำใหม่ๆกันตลอด
อืม
จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้แบบ เราอาจจะใช้วิธีที่มันง่ายกว่าที่คุณคิดอะ
อืม
คุณอาจจะเข้าใจว่าโอ้โหเราต้องแบบ ขยัน
ใช่
แบบเหนื่อยขมักเขม้น
ไม่มีเลย
จริงๆแล้วเราแค่เชื่อมต่อ
<laughs> ใช่
เท่านั้นเอง แล้วในนี้มีวิธีบอกที่แบบง่ายที่ที่หนูชอบคือ
ใช่ บอก
ที่เป็นเพลงแล้วก็ให้นั่งสมาธิ
ใช่เป็นเพลง
อันนั้นชอบมาก
จริงเหรออ้าวไม่เคยบอกพี่
ใช่เพราะว่าปกติ นั่งสมาธิไม่ได้อยู่แล้วสมาธิสั้นบางคนเล่นคอมบางคนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่พอมันมีเพลงเหมือนมันง่ายขึ้น
ใช่
มันง่ายขึ้นกับการมากกว่าการแบบนั่งนับลมหายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Confirm confirm
อืม
อืม
ตอนนี้ดีมาก
ชอบเหมือนกันอันนี้
จูนสมองกับจีเนีย
อันเนี้ยลุงก็ชอบ
เพราะ
อืม
ทุกคน
ว่าเป็นคนไม่อยู่ดีมานั่งสมาธินั่งไม่ได้หรอก
เออ
อืม
เออ
แล้วคน
มัน
แต่ว่า
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทะนั่งด้วย
ยาก
แต่จริงๆมันเป็นกำไรชีวิตผมบอกได้เลยเป็นกำไรชีวิตของคุณเวลาคุณนั่งสมาธิ
ใช่ จริง จริง
นะนั่งสมาธิตอนเช้าห้านาทีสิบนาทีพอละ
ใช่แล้วอาจารย์เริ่มจาก
อืม
อาจารย์เริ่มแบบให้น้อยๆก่อน
อืม
อืม
แล้วก็ค่อยแบบเริ่มไปมีเพลงมีจำนวนความยาวของเพลงอ่ะ
อืม
อันเนี้ยดี อันเนี้ยชอบ แล้วก็ connect กับที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือบางทีคุณยังไม่รู้ว่า แล้วมันจะไปเชื่อมต่อยังไงวะ คือแบบแต่ก่อนหนูฟังอาจารย์ก็จะแบบอะไรวะเนี่ย
อืม
นี่คืออะไรวะเนี่ย
จักรวาลอยู่ตรง
เอา
<laughs> เออ
ไหน
คืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเอางี้คือพูดง่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเห็นมันเห็นภาพได้ไหมมันเห็น อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเห็นภาพไหม
มันมองไม่เห็น เรามองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นภาพเหมือนกันนะไอความรู้ต่างๆมันล่องลอยอยู่ในอากาศแต่มันเรามองไม่เห็นภาพคุณต้องเชื่อมต่อถ้ามันจะเป็นเกิดอะไรขึ้นถ้าทั้งชีวิตคุณไม่
อืม อืม
คุณเคยถามตัวเองไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทั้งชีวิตฉันไม่เคยรู้ว่ามีอินเทอร์เน็ตอยู่
อืมจริงด้วย
เคยถามไหม ถ้าว่าชีวิตกูนั่งอยู่กับคอมตัวเดียว
อืมทำอะไรไม่ได้เลย
โดยไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตคือมีแต่ฮาร์ดไดรฟ์ของตัวกูเองฮาร์ดไดรฟ์คืออันเนี้ยสมองอันเดียวพอละ
โอ้โห
อืม
แต่
ต้องโดนแล้วล่ะ
เออแต่ถ้าคุณจูนได้คุณคราวนี้คุณมี
ดีมาก
จะเอาข้อมูลเท่าไหร่ก็ได้ แบบชิวๆ เวลาคุณ search Google คุณเคยเครียดไหมไม่เคยเครียดต้องท่องจำไหมไม่เคย
เพราะรู้อยู่แล้วมันมีคำตอบ
ใช่
แล้วอันเนี้ยคือแบบนั้นเลยถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังได้อะไรที่มันดีกว่าที่เราคิดอ่ะ
ฮะ ใช่ อืม
อืม
แล้วนี่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยผมไม่ได้เอาอะไรมาเอาเอาอะไรน้ำมันเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
snake oil ภาษาอังกฤษเรา snake oil ไม่ได้เอาน้ำมันงูมาขายคุณนะเว้ย <laughs> อันนี้รักษาทุกโรค <laughs> เข้าใจป่ะ
ชอบเอาสำนวนฝรั่งมา
snake oil ภาษาอังกฤษว่า snake oil salesman
ภาษาไทยเขาเรียกยาลูกกร
ยาลูกกรอ๋อผมไม่ได้เอายาลูกกรมาขายคุณนะบอกเฮ้ยเนี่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 ยรักษาทุกโรค
เออ ชอบเอาสำนวนฝรั่งมา เออ
อะไร
เออ
<laughs> ไม่ใช่นะ
โอเคกับอันนี้
อันนี้ผมกว่ากว่าจะออกมานี่คือผมแบบว่าอินอินเรื่องนี้ทั้งชีวิตอะแล้วพวกนี้ต้องมีวิทยาศาสตร์ไม่งั้นเสียชื่อบัณฑิตใช่ไหม
ในนี้อาจารย์ก็มีบอกอยู่
อ่ะโอเค
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบมากเหมือนกันคือคู่มือยอดมนุษย์
อืม
อันนี้บทที่ชอบคือ ที่มันเหมือนแบบปลดพันธนาการทุกอย่างในชีวิตออกหมดเลย
อืม
อย่างเช่นแต่ก่อนเวลาเราเรียนเรามันก็จะมีความเชื่อว่าเราอ่ะเกิดมาใช้กรรมหรือเปล่าเกิดมาโลกนี้เพื่อใช้กรรมไงมันก็ถูกแล้วที่เราจะเจอนู่นนี่นั่น
อ๋อ อ๋อ อ๋อคุณจะไปฟังคำนี้นะใช้กรรมเนี่ยไปฟังนะเว้ย
อะไรอย่างนี้แต่อันนี้ ใช่
ไร้สาระสุด
<laughs> พ่อของอาจารย์บอกว่าเด็กทุกคนที่เกิดมาจริงๆควรมากับซองที่เขียนว่า Welcome my world
ๆเออใช่ Welcome to this world ใช่
เป็นแบบว่า นี่คือแบบโลกของคุณมาแบบล้านลามาใช้ชีวิตมาแบบอยู่กับความสวยงามของมันโอ้โหแล้วไอ้ที่กูเชื่อมันคืออะไร
อ่า ใช่
<laughs> มันเหมือนแบบใช่มันเหมือนแบบ
โล่งเลยไหม โล่งเลยไหม
เอ้าแล้วที่ทั้งชีวิตขนาดตอนนั้นยี่สิบกว่าก็ยังรู้สึกว่าเสียดายอ่ะทำไมรู้ช้าไปวะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอยากให้คุณแบบปลดโซ่นั้นออกไปสักทีอ่ะ
ใช
แล้วคุณจะรู้สึกสบายมากแล้วถ้า
่โอ้ อื มใช่
รู้ความลับของ มหาปัญญาที่มันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยอะ
อืมอืม
นิดหน่อยว่านี่แหละเป็นทางลัดด้วยนะที่แบบว่าสำเร็จเร็วบางคนบอกถ้ามันถึงสำเร็จเร็วในอายุยังน้อยเพราะใช้ทางลัดไง
อืม อ่าเก่งเว้ย
แล้ว คนนี้ดูดมาแล้วไง <laughs> ก็มา
<laughs>
มามาเชื่อต่อ
อืม
มาใช้ต่อเลย
อ่าโอเคแนะนำเลย
อันนี้ อันละห้าพันเก้านะคะอันละห้าพันเก้า
อืม
วันนี้ใหม่บอกมา <laughs> ให้ที่สองอันปกติประมาณหมื่นสอง
อืม
เหลือที่หกพันเก้า
ว้าวราคาดีมาก
<laughs> เหมือนหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งแล้วมีสี่แผ่นทั้งสองอันเลย
เออ ว้าวสี่แผ่นก็สี่ชั่วโมงอ่าฟังเป็นออนไลน์ได้นะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดฟังเป็นออนไลน์ได้ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นซีดีแล้วครับเพราะว่า
ใช่ใช่ อ๋อใช่ หมายถึงว่าเนื้อหาเยอะมาก
อืม
ทั้งหมดแปดชั่วโมงอ่ะ
อืม
ทั้งหมดแปดชั่วโมง
เหมือนได้แผ่นเล็ก
ฟังซ้ำ
ชุด
สี่ชุดใช่ไหม
เหมือนได้ชุดเล็กสี่ชุด
ๆเออ
โอเค
อ๋อก็
เพราะฉะนั้นอันนี้หกพันเก้า
อืม
แล้วก็จะคู่ไหม
คู่เลย
ถ้า ใครเท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าใครอยากได้ทั้งหมด
อืม
หกเก้ากับหกเก้าวันนี้
ชุดจูนสมองอ่ะมีเซตจูนสมองกับเซตคิดใหญ่อ่ะอย่างงี้เซตคิดใหญ่นะมีเซตจูนสมองกับเซตคิดใหญ่อันนี้ หกพันเก้า อันนี้ หกพันเก้า แต่ถ้าซื้อสองอันเท่าไหร่ ถ้าซื้อสองชุดเลยหมดเลยครบเลย
เตรียมสั่นกระดิ่งก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จากหมื่น <laughs> จากหลักหมื่น
<laughs>
จากหมื่นกว่าบาทหมื่นสี่เหลือ
เออ
เก้าพันเก้าเท่านั้น
โอ้
ว้าว <laughs> ตบมือหน่อย
โอ้ได้เยอะมาก
ได้หมดนี้เลยเก้าพันเก้า
เหมือนจริงด้วย
ยังไม่หมด
<laughs>
ยังไม่หมดอีก เฮ้ยทำไมใจดีจังวะ
เฮ้ยมีอะไรอีก เขามีแถมรู้สึกเมื่อรู้สึกเขาจะมีแถมอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเอาเซตเอาสองเซตนี้ เก้าพันเก้า นะคะเอานี้ไปเลยแถมใช่
แถมให้อีก โอ้โห ใจดีมาก
โบนัส
หนังสือต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ภาคสาม
อืม
นะคะ
นำอย่างไรให้ได้ร้อยเท่านี่เป็น
โอ้โห
อืม
สอนคนเป็นผู้นำ
เพราะว่าการที่เรามาอยู่จุดนี้ได้อะจริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้รู้เรื่องแบบ คือด้วยเราอายุน้อยด้วย
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าจะนำคนยังไงด้วย
น่าจริงใหม่กับใหม่กันนิดหน่อยอายุน้อยแล้วก็สอนคนที่อายุมากกว่าด้วย
อืม ใช่ใช่ ใช่
เยอะ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่
ใช่ส่วนใหญ่
<laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องนำคนยังไง
อืม
อืม
อยู่ยังไงนะคะก็อันนี้แถมไปให้ด้วยสำหรับใครที่เอาทั้งหมดนี้
โอ้โหป๋าสุด
<laughs>
โอ้โหสุดยอดอ่ะใครเอา
ๆป๋ามาก เก้าพันเก้าเท่านั้น มีนี้ด้วย
โคตรถูกอ่ะ
อืม
เอาไม่ได้อาจารย์ห้ามพูดถูกโคตรคุ้มโคตร
คุ้มโคตรคุ้ม
จริง
ใช่
คุ้ม ได้สมุดแถมไปให้เออหนังสือแถมไปให้ด้วย
สมุด <laughs> ฟังก็ถูกเลย ยังก็สมุดแบบฝึกหัดเด็กๆ <laughs> เปล่านะอันนี้สีสีนะครับทุกคนพิมพ์ทีโอ้
อาจารย์ภูมิใจมาก
เรื่องใหญ่นะพิมพ์ดีเรื่องใหญ่นะเว้ยเนี่ย
<laughs> โอเค มีอีกไหม
โอเคหมดแล้วล่ะ
โอเคอ่ะ
อ่ะใครเอาเซตนี้
อย่าลืม
ซี เอฟ
พิมพ์ว่า ซี เอฟ นะคะพิมพ์
อืม
เก้าพันเก้า
ว่า ซี เอฟเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอเค